ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามการดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองซอแซ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ มีนักเรียนทั้งสิ้น 49 คน รับวัคซีนแล้ว 44 คน มีบุคลากรจำนวน 6 คน โดยได้รับวัคซีนแล้วทุกคน การดำเนินการตามนโยบาย ด้านความปลอดภัย สถานศึกษาได้ดำเนินการด้วยหลักการตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วย 3T 1V มีการประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน โรงเรียนได้เตรียมความพร้อม โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน อสม มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดก่อนเปิดเรียน ตามอาคารสถานที่ ห้องพิเศษต่างๆ ห้องเรียนให้พร้อมที่จะเปิดทำการสอนได้ มีป้ายมาตรการหลัก มาตรการเสริม จุดคัดกรอง เพื่อลดความเสี่ยง เกิดความปลอดภัยแก่ครูและนักเรียน นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินความเสี่ยงตนเองเป็นประจำ มีการตรวจคัดกรอง เฝ้าระวังอย่างเหมาะสม เช่นการ ATK เมื่อมีความเสี่ยงหรือมีอาการ ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และเด็กอายุ 5-12 ปี ได้รับวัคซีนโควิด-19 ตามเกณฑ์ สถานศึกษาดำเนินการตามมาตรการการสร้างความปลอดภัย 6 หลัก ร่วมกับ 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม สถานศึกษามีการพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีมาตรการการป้องกันและแก้ไขดังนี้ จัดให้มีครูเวรรักษาสถานที่ราชการอย่างเคร่งครัด ให้ความรู้ในการปฏิบัติตนแก่นักเรียนให้พ้นจากอันตราย ตรวจสอบสภาพอาคารต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้อาคาร จัดให้มีเวชภัณฑ์ที่จำเป็นในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การติดตามข่าวสาร การพยากรณ์อากาศอยู่เสมอ สถานศึกษามีการดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัย โดยใช้หลัก 3 ป โดยครูแนะนำวิธีการป้องกันและการให้ความรู้หน้าเสาธงและในห้องเรียนอยู่เสมอ สถานศึกษามีแผนการดำเนินการคุ้มครองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กรณีที่ติดเชื้อโควิด-19 ด้านโอกาส แนวทางการดำเนินการสำหรับเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน มีการแต่งตั้งคณะการทำงาน ประสานการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงาน ชุมชน และภาคีเครือข่ายในท้องถิ่น เพื่อติดตามนักเรียนที่ตกหล่นจากระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่ระบบ แนวทางการดำเนินการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กยากจน เด็กพิการ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อเป็นพื้นฐานในการคัดกรองนักเรียน การออกเยี่ยมบ้าน ให้ทราบถึงสภาพปัญหาเพื่อนำมาร่วมกันวิเคราะห์หาแนวทางการแก้ไข ออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อให้มีความยืดหยุ่นและเหมาะสมกับผู้เรียน สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ดำเนินการให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน สนับสนุน ส่งเสริม รวมทั้งวางรากฐานการศึกษา เพื่อการประกอบอาชีพ สามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพตามศักยภาพและความถนัดของตนเอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อป้องกันไม่ให้ออกจากระบบการศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบันทึกการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองและการมอบทุนการศึกษา ด้านคุณภาพ แนวทางการดำเนินการสำหรับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ 5 ออน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา ไม่ได้ผลเท่าที่ควร ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบจากการเรียนการสอนตามปกติในห้องเรียน เป็นการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ on hand ทำให้การวัดและประเมินผลต้องปรับสภาพตามความเหมาะสมของรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผล แนวทางการดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในห้องเรียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ ทั้ง RT NT และ ONET โดยผ่านโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลการทดสอบ RT สูงกว่าระดับชาติ และผลการทดสอบ ONET สูงกว่าระดับชาติ 3 วิชา พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ผ่านโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยอย่างยั่งยืน โดยการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม คือ กลุ่มอ่อน กลุ่มปานกลาง และกลุ่มเก่ง โดยมีการสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน แนวทางการส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการให้คำชี้แนะ ช่วยเหลือ ความร่วมมือจากครูและบุคลากรเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน เพื่อปรับปรุงการสอนของครู ก่อให้เกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียน การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองซอแซ ดำเนินการวางแผนการนิเทศ โดยกำหนดการนิเทศภายในภาคเรียนละ 2 ครั้ง เพื่อนำผลการนิเทศมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ดังนี้ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม การใช้สื่อนวัตกรรมต่างๆ ทำให้ผู้เรียนคิดอย่างสร้างสรรค์ มีวิจารณญาณ สามารถแก้ปัญหาเป็น และมีการสื่อสารที่ดี ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี ทักษะนี้มีบทบาทมากในสังคมปัจจุบัน สังคมยุคโซเชียลมีเดีย ที่สื่อโซเชียลต่างๆ มีบทบาทในการดำเนินชีวิต เช่น Facebook LINE Twitter การใช้สื่อดังกล่าว ผู้เรียนต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ รู้เท่าทันสื่อ และรู้จักใช้ในการหาข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทักษะด้านชีวิตและอาชีพ ผู้เรียนมีการปรับตัวเข้ากับสังคม เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง มีโครงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของท้องถิ่นตนเอง ด้านประสิทธิภาพ สถานศึกษามีแนวทางการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยครอบคลุมหลัก 4M สถานศึกษามีแนวทางและกลไกในการพัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียน ห้องเรียนเป็นฐาน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยการบูรณาการวิชาต้านทุจริตศึกษา เข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา สถานศึกษามีแนวทางการพัฒนานวัตกรรม เพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาดำเนินการจัดสรรเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน และหนังสือเรียน ให้กับนักเรียนตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ครบทุกคน สถานศึกษามีแนวทางการดำเนินการด้านอาหารเสริมนม และอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โรงเรียนได้มีการจัดสรรให้นักเรียนได้รับอาหารเสริมนม และอาหารกลางวันอย่างครบถ้วนทุกคน